นักเรียนเขาแต่งหน้าด้วยใช่ไหม
ดูนักเรียน
โอ๊ย ทาเล็บทาเล็บ
อาเล็บครับ
เล็บ ว้าว สตาร์ทวันอยู่แล้ว
นี่ครับหลังจากนั้นเขาก็เสียคน
เสียคนค่ะ
สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาดูคลิปหนังสั้นเรื่องแรกของแต่ละคนครับว่าผ่านมาแล้ว2 ปีจะเป็นยังไงครับผมนี่เรื่องแรกของพี่โพนี่เนี่ยชื่อว่าชีวิตในวัยเด็กของพี่โพนี่ครับผม
ค่ะ โอ้โหย
คลิปนี้เมื่อ2 ปีที่แล้วคนดู 8.1 ล้านครับ
เยอะนะ เยอะ
เยอะไหม
เยอะมาก
โอเคครับผมเรามาดูกันเลยว่าคลิปตอนนั้นเนี่ยพี่โพนี่แสดงเก่งขนาดไหนครับ นี่
โอ
และนี่ก็คือเรื่อง
้ ย
เปิดมาขับสกูตเตอร์ไฟฟ้า
ราวในวัยเด็กของโพนี่
จักรยาน
โชคดีที่โพนี่ได้เกิดเป็นลูกแม่
นี่ช็อตนี้เลยหนังสั้นอะไรมองกล้อง
ใช่ ไม่รู้แล้วแต่ผู้กำกับไงตอนนั้นน่ะพี่โอมเป็นผู้กำกับอะ
ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วคุณครูไม่เกรงใจแล้วนะเดี๋ยวคุณครูจะสุ่มเลขที่ให้มาทำแบบฝึกหัดหน้าห้องเรียนเดี๋ยว
คุณครูสมัยนั้นยังไม่ดัดฟันเลยอ่ะ
อันนี้คือเรียกว่าไลฟ์สไตล์หรือเปล่า หน้าห้องเรียน
เอา
ดูที่มือก่อนทาเล็บด้วย
ทาเล็บครับ
โอ๊ย
โอ๊ย
ดูดิแสดง over acting ขนาดนี้เลยฮะผมไม่ดูไม่เป็นธรรมชาติเลย location ได้อะไรได้หมดยกเว้นนักแสดงครับผมตอนนี้
จริง
นักเรียนเขาแต่งหน้าด้วยใช่ไหม
<laughs> ดู ดูนักเรียน
ทำไมต้องทำตรงนี้เนี่ย
แล้วทำไม คิ้วเคิร์ลนี่มาเต็ม
นี่ฟันหรือไม่ข้าวโพดเขาเนี่ยใหญ่ขนาดนี้
ไม่ได้ไม่ดัดฟัน
ต้องครับผมปรบมือให้เด็กหญิงโพนี่หน่อยครับ
เนี่ย
เขาบอกให้ปรบมือ
ตอบถูก
สมัยครูยังไม่ดัดฟัน
คืออันนี้จะบอกว่าเป็นคลิปแรกของพี่โอมกับพี่โพนี่ครับผมเราถ่ายหนังก็ไม่เป็นนะครับแล้วก็ไม่มีความรู้เรื่องการถ่ายหนังสั้นแล้วก็แสดงหนังเลย
มุมกล้องก็ยังไม่เป็นและอย่างคลิปนี้เราถ่ายกัน4 วันเต็ม
4 วันได้คลิปนี้ครับผม
ใช่4 วันได้คลิปนี้คลิปเดียว
มาเดี๋ยวเราไปดูคนถัดไปกันดีกว่านะครับ คลิปแรกของฮันนีนะครับผม คือคลิปนี้มีชื่อว่าจนแต่รวยน้ำใจรองเท้าจากขยะหนังสั้นนะครับผม
เฮ้ย
คนดูนี่คือ 18 ล้านวิวเนี่ย
โอ้ เยอะมากไม่น่าเชื่อ
เดี๋ยวเราไปดูเขากันเลยครับผม
เองหรือเปล่า
มาล่ามาล่าใคร
รถยังป้ายแดงอยู่เลยฮะ
เดี๋ยว ไปทำไมต้องฮือฮาขนาดนั้น
อะไรฮะ
คือกำไรอ่ะกำไร
กำไรทอง
เด่นมาเลย
เขาหอมเขาหอม
ตอนนี้ก็หอมอยู่
อยากรู้ว่าใครขับรถค่ะ
ก็นี่ไงเขาขับเอง
ใช่
จริงเหรอ
เดี๋ยวอย่างนี้ทำไม compose ดูแปลก
เอาตัวออกจากรถครึ่งตัว
ยังไง
ๆทำอะไรอ่ะ
อย่าแซวเขา
จังหวะนี้ฮะเดี๋ยวเราจะเห็นเต็มตัวของเจ๊คนนี้
เจ๊ฮันนี่
พี่กินด้วยไหมคะ พี่กินด้วยได้เหรอ ขนมปังเหลือแค่ชิ้นเดียวเองนะ งั้นหนูก็บอกแม่ว่ามีคนใจดีซื้อมาให้หนู แต่ไม่ต้องบอกว่าเป็นพี่นะ
ตลกตัวเองอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย18 ล้านวิวนะ
เก่งอยู่
คลิปแรกครับผมเป็นการถ่ายหนังสั้นเรื่องแรกของเขาเป็นยังไงบ้างความรู้สึกตอนนั้น
ไม่รู้ว่าทำได้ ถ้าบอกให้ทำก็ทำได้หมด
ต่อไปนะฮะก็เป็นของคนที่มาต่อจากฮันนี่นั่นเองก็คือพี่ปอนะฮะ
พี่ปอค่ะ หนังสั้นเรื่องแรก
เขานำเสนอเรื่องอะไรฮะ
เรื่องที่แสดงเป็นก้อนหินอะ
อันไหนอ่ะ อันไหนอ่ะ
คุณนายอะ
เดี๋ยวเรามาดูคุณปอกันดีกว่านะครับว่าคุณนายปอจะเป็นยังไง
คุณนายปอ
นี่เป็นคนขับรถ
ขึ้นหรอฮันนี่
แน่
ดูสิคะคุณนายรถคุณนายเป็นรอยหมดเลย
รอยตรงนี้เหรอ
คุณนายดูสิคะ
เก่งมากตอนนั้น
ดูน้องเขาสิ ตัวเล็กนิดเดียวยังจะต้องมายกของเหมือนน้องตอนเที่ยงฉันก็เห็นน้องเขากินขนมแทนข้าว น้องเขาน่าสงสารมากเลยรู้ไหม
จริงจัง
ต่อไปจะใจเย็น
อันนี้ก็จริงจัง
ที่จริงแล้วรอย
ไม่หาก็หาวิ่งเลย
แต่ฉันไม่อยาก
ต่อไดอะล็อกกันทำไม
น้องเขาเป็นเด็กดีแล้วก็
เรียกว่าท่องดีกว่าตอนนั้นอะ
โอ้ไม่ธรรมดาครับผมคลิปแรกถือว่าดีมากเลยครับต่อไปเป็นอุ้มใจครับผม
ต่อไปเป็นอุ้ม
เขานำเสนอเรื่องถอยรถชนเรียกเอาเงินค่าเสียหายครับผมคลิปนี้เมื่อ 9 เดือนที่แล้วคนดู 4.1 ล้านเลยฮะ
ว้าว
เยอะ
ถึงคิวเขาแล้ว
ใจปะไปแว้นกัน
ไม่ไปอ่ะเป็นไงล่ะ
โอ้ไรแว้ไม่แซบเลย
โอ้ยแซบทุกวันอยู่แล้ววันนี้พักก่อน
งั้นวันนี้ฉายเดี๋ยว ขอไม่แบ่งนะ
งั้นก็ตามใจก็ไม่แตกกินแตงโม
มีอ๋อ
ปกติก็ไม่แบ่งอยู่แล้ว
ถ้าไม่ไปก็ไปนะ
ไปเลย
คลิปแรกของเขาก็คือแบบว่าเป็นยังไงบ้างเขา
ไม่แซบเลยอ่ะ
นี่แหละคือประโยคเด็ดแบบนี้ก็ไม่แฟร์ประเด็น
ไปก่อนนะเขาขับเป็นไหมเนี่ยคนนี้
เดี๋ยวเรามาดูคลิปของคลิปแรกของเยลลี่กันเลยครับผม
เฮ้ย
เขานี่คือเขาเรียกว่าตำแหน่งของถ้าตอนเรียนเนี่ยเขาตำแหน่งเจ้าเวทีเลยนะฮะ
เดี๋ยวเวทีอะไรคะ
มวย
สนามมวย
ใช่เขาแสดงละครเวทีเก่งมาก
อ๋อ
คลิปของเยลลี่นะครับผมเป็นคลิปที่ชื่อว่าเสียงดังไม่มีมารยาทรบกวนคนอื่น
หมายถึงเยลลี่
เฮ้ยหมายถึงเราสองคนนะ
คลิปนี้เมื่อ 10 เดือนที่แล้วครับคนดู 3 ล้านวิวเลย
ว้า
โอ้ย
ต้องทำใจ
ใจมันรัก
เฮ้ยชอบมุมนี้ชอบมุมนี้มาก
เฮ้ย
ให้ทำไงล่ะ ก็หยุดร้องสิคะ
คุยกับใครคุยกับเพลง
นี่ไง นี่ไงที่มาของนักร้องหลังกำแพง ใช่ เยลลี่จะต้องเดาว่าใครเป็นคนร้องสองคนนั้น
คีย์อยู่ไหนเนี่ย ไม่มีคีย์
นี่ คนจนเขาจบเพลง
นะอะไรนะ
เออ ได้เวลาที่เขาจะแสดงว่าแบบนี่คือเขา
เจ๊ในวันนั้น เฮ้ยจมูกสวยอ่ะ
ฉันอ่านหนังสืออยู่
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยไปไหนเนี่ย
จะต้องมากับเด็กเรียนแบบ
นี่ครับหลังจากนั้นเขาก็เสียคน นี่ตอนนั้นแสดงเป็นไงบ้างครับ
ก็เล่นแบบนี้ค่ะแข็งอยู่
ปัจจุบันแต่ละคนก็ดูเอานะครับผลงานเขาสุดยอดมากเลยนะครับผมอีกเรื่องครับผมที่เราดูกันแล้วว่ามันสนุกมากเลยนะครับผมและคนดูก็น่าจะสนุกเหมือนกันนะครับก็คือเรื่องของข้างบ้านขโมยมะม่วงเราค่ะคลิปนี้1 ปีที่แล้วครับคนดู9 ล้านวิวเลยฮะ
โอ้ย
เรามาดูกันว่าจากนักแสดงแข็งๆตะกี้นี้นะฮะเขามีการพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นนี่
เขาทำอะไร
เป้าหมายอยู่ที่ 13 นาฬิกาเยื้องหัวไหล่เป้าหมายคือมะม่วง3 ลูก
บอกเลยว่าท่านี้เขาอยากคิดแล้วก็อยากทำเอง เขาเสนอไอเดียเองอะ
นั้นเรายื่นไม่ถึง
นี่ดูนะฮะ
บ้านไม่มีใคร
นี่
หน้าบ้านก็ไม่มีใคร
นี่
รอบบ้านก็ไม่มีใคร ทางสะดวก
คุยกับใครก่อน
คุยกับใครไม่รู้
ดู
ที่หูอ่ะ
เนี่ย
อะไรก่อน
แต่นี่จะรีบดึงรีบไปนะเนี่ยเห็นไหม
มีคนเห็นแล้วเนี่ย เสียงดังไง
ขโมยมะม่วงนี่
นี่
แล้วจะวิ่งไปไหนอ่ะ
น่ะ มีชาวบ้านไง
เขาว่าคนอื่น
แต่ อีฉากที่ชอบคือตอนที่โพนี่คุยกับพ่อ
แล้ว
กินอะไรอ่ะกินอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
จะไปจับโจรแต่ยังไม่มีเวลากินขนม สุดยอด
ไม่หรอกคลิปนี้เราตั้งใจให้มันแบบออกมาแบบตลกไง
comedy
พอเราได้ย้อนไปนะครับเราก็ได้เห็นว่าแบบแต่ละคลิปที่เราแสดงนะไม่ว่าจะเป็นคลิปส่วนตัวนะครับพี่ก็ชอบคลิป กวางตุ้งครับผมก็คือแบบว่ากางเกงหลุดอะไรเงี้ยประมาณนั้นแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบพอเรามานั่งย้อนดูคลิปหนังสั้นเก่าๆมันทำให้เราอยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะผมในมุมมองของพี่โอ๊ตนะฮะ อ่ะพี่วันนี้ฮะพูดหน่อย
เรารู้สึกว่าตั้งแต่ครั้งแรกเลยอ่ะเขาก็แสดงไม่เป็นไงพอแบบเริ่มแสดงเยอะขึ้นมันก็แบบพัฒนาเราก็แบบพูดได้แบบคล่องขึ้นไม่แบบไม่ท่องแต่ก็ชอบทุกคลิปนะ
อันนี้ครับผม
พี่อัน
ที่จริงชอบคลิปทั้งหนังสั้นและไลฟ์สไตล์เลย
ถ้าพูดถึงคลิปหนังสั้นก็ ชอบตัวเองในหลายๆเรื่องที่ กล้าเนาะ แบบว่าแสดงเป็นคนดีก่อนคนดีก็ชอบแต่ว่ารู้สึกแข็ง ที่วันนี้ก็ให้เปลี่ยนมาเป็น ตลกใช่ไหมตลกรู้สึกว่าเป็นตัวเองก็ชอบเหมือนกันแล้วต่อมาก็พัฒนาขึ้นเป็นตัวร้ายเฮ้ย
ก็เลยชอบที่สุดใช่ไหม
ฝากไว้ด้วยนะคะด่า
ได้แต่อย่าแรง อ่ะ
เยลลี่ครับผม
ชอบทุกคลิปที่ได้ทำชอบตัวเองที่ได้ลองแสดงหลาย ๆ บทบาท มันรู้สึกว่ามันท้าทายตัวเอง อยากทำให้เต็มที่ทุกคลิป
ยอดครับผมต่อไปเป็นตากล้องของเรานะครับ
ก็ชอบทุกคลิปค่ะ
ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ที่พูดมาเมื่อกี้อยู่ในช่อง Pony House ครับผม จะบอกว่าเฮ้ยพวกเราตั้งใจทำคลิปมากเว้ยเนี่ยคือแบบว่า
ตั้งใจมากเลยนะเว้ย
แต่ละคลิปแต่ละคลิปนะครับผมก็ลงหลายแพลตฟอร์มมากนี้เลยเป็นตรงไหนดีตรงนี้ก็ได้ตรงข้างๆแถวนี้แหละ นะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับผมคลิปเราจะตั้งใจและพัฒนาต่อไปเรื่อยๆจากที่เราย้อนมาดูเนี่ยเราจะย้อนกลับไปดูว่าเฮ้ยเราผ่านมา1 ปีแล้วเราเก่งขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็เก็บไว้เป็นความทรงจำด้วยนะครับผมชอบคลิปนี้
กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
แจ๋ว